ทีนี้พอเรามีกระเป๋าแท้ๆของแท้สักใบหนึ่งแล้วอยากจะดูแลรักษามันให้มันแบบให้มันดีๆออมเคยได้ยินมาน่าจะที่ญี่ปุ่นก็มีที่ไทยก็มีเกี่ยวกับเรื่องสปา
ใช่ คือ ซ่อมสปาในไทย
ออกไปซ่อมสปา
ใช่ซ่อมสปาในไทยนี่กำลังดังมากเลย
คือการนวดกระเป๋า
ใช่ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
อโลมาเทอราปี
ประมาณว่าพากระเป๋าไปนวด
มีมากกว่านั้นมีมากกว่านั้น
อ๋อมีมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้นเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะเราจะดูแลกระเป๋าตัวเองเบื้องต้นได้เนี่ยเราก็อาจจะหาซื้อน้ำยามาดูแลเองเบื้องต้นเท่านั้นนะแต่ถ้ามากกว่านี้เนี่ยต้องอาศัยร้านผู้
อื ม ร้าน
ถ้ามัน
เชี่ยวชาญ
อ๋อ
ลอยนิดๆหน่อยๆเช็ดเองได้
เช็ดเองได้
ใช่เอมี่ได้ยินมาพี่เอมี่ได้ยินมาว่าเนี่ยท่านประธานน่ะพี่ปูเนี่ยค่ะเป็นเจ้าแรกๆของการเรียนสปาใช่ไหมคะตอนเนี้ยธุรกิจใครไม่มีงานทำอะไรเนี่ยใครก็มาทำสปาทำสปาทั้งนั้นเลยเอมี่ได้เห็นเยอะมากใน
อ๋อ ค่ะ
Facebook ในอะไรแบบนี้นะคะในร้าน
อ๋อแต่อันนี้เป็นสปากระเป๋า
สปากับ
อืม
ซ่อมสปาใช่ไหมคะถ้าจะเรียก
ซ่อมสปา
ใช่
ให้ถูกอ๋อยังไงบ้างคะเดี๋ยวขอคำแนะนำนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ เอาเป็นว่าเราแบ่งปันอาชีพกันและกันนะคะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน
อ่าค่ะ โอ้วันนี้จะกลับไปเรียนสปาจะได้ธุรกิจอีกอันหนึ่ง
ฟังดูอาจจะดูอายุเยอะเพราะว่าเรื่องนี้ประมาณ10 ปีแล้วนะที่สอนกันมานะคะเป็น10
โอ้โห
ปีแล้วนะคะจริงๆร้าน
นี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยเพิ่งรู้
ใช่แล้วก็มีมานานแล้วแต่เพียงแต่ว่าต้องเรียกว่าคนไทยเนี่ยเก่ง แล้วก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเพราะว่าร้านสปาเต็มมากเลยแล้วเยอะมาก
ใช่ค่ะอันนี้ยอมรับค่ะ
ค่ะ
เลยแต่ว่ามันก็ยังไปต่อกันได้ก็
อืม
ไม่ในร้านชมรมก็มีแล้วก็ข้างนอกยังเยอะแยะเลยนะคะเราก็ไปดูว่าร้านไหนเนี่ยที่เราจะพึ่งพาอาศัยเขาในการดูแลกระเป๋าได้เพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆทำเองถ้า
อืม
ค่ะ
เยอะแยะมากมายฝากให้ดูแลให้ร้านสปาเขาดูแลนะคะ
อ๋อยังไง
ร้านสปาเก่งๆมากมายเลยไม่ถ้างานเปลี่ยนซ่อมเราจำเป็นต้องเปลี่ยนหมุดจริง หรืออะไหล่ของแท้แนะนำให้เข้าช็อปไปเลยแต่ถ้าซ่อมเล็กๆ
ค่ะ
อ๋อ
น้อยๆงานเย็บงาน
นิดๆหน่อยๆอะไรขาด
นิดๆหน่อยๆก็ให้ร้านข้างนอกทำใช่แล้วก็อย่างร้านสปาข้างนอกซ่อมสปาเนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการดูเรื่องหนัง
อืม
ค่ะ
เพราะอะไรบางร้านเขาเป็นร้านกระเป๋าด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
นะ
ปรึกษาได้
ปรึกษา
ปรึกษาได้
ใช่
ได้
ใช่ปรึกษาด้วยหนังนี้ต้องใช้น้ำยาอะไรทำความสะอาดนะคะ
ปรึกษาได้ปรึกษาก่อน
เอาเดี๋ยวเผื่อไปหยิบน้ำยามั่วซั่ว
อ๋
ใช่
เช็ดไปเอาหนัง
อ
ใช่
ใช่
นี่มันไม่ถูกกัน
ใช่ใช่
ปรึกษา
สีเปลี่ยนอีกอะไร
ใช่
ถูกต้องครับ
อย่างงี้
ใช่
อ๋อ
นอกจากการทำสปาโดยการทำความสะอาดบำรุงแล้วเรายังป้องกันด้วยเราป้องกันก็ทำนาโนโค้ดป้องกัน
ค่ะ ทำอะไรเอ่ย อ
อ๋อมี
โดยฉีด
ื
ตัวเคลือบเหรอ
ม
ใช่ตัวเคลือบแล้วตัวเคลือบเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้ำยาเราใช้ของนอกหมดเลยนะ
คะ ค่ะ
แล้วเชื่อว่าหลายๆร้านใช้ของนอกเนื่องจากว่านำเข้ามาทั้งหมดนั่นแหละทำร้านไหนก็ได้ที่มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
แล้วก็ ป้องกันกระเป๋าได้จริงช่วงนี้น่าทำค่ะแนะนำไปได้ทุกร้านเลยที่ทำสปาใช่
ไปได้ทุกร้านที่มีการสอน
แล้วเราอยากเปิดธุรกิจล่ะคะเพราะว่านี่คุยกันนะคะน้องออมว่า
อืม ใช่
เราจะเปิดร้านสปาแต่เราไม่มีความรู้เราทำยังไงดีเอ่ย
เปิดร้านสปากระเป๋า
ทีนี้ใช่ร้านสปาตอนนี้ต้องแบ่งในตลาดเนี่ยมีทั้งเรื่องของแฟรนไชส์อันนี้เราลองเลือกลองศึกษาข้อมูลก่อนนะ
ปรึกษา ค่ะ
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างต้องศึกษาข้อมูลเรื่องของแฟรนไชส์ก็มีจากสิงคโปร์ก็มีหรือว่าจาก
ค่ะ
เรียนกับเมืองไทยก็มีส่วนของพี่ปูซึ่งเปิดมาแรกๆแล้วก็จะมีลูกศิษย์เรียนกับลูกศิษย์ก็ได้นะ
อ๋อกี่ปีแล้วคะของพี่ปู
คะ ของพี่ปูในเรื่องของสปากระเป๋าเนี่ยถ้านับแล้วเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า
เอามือไหมคะน้องออมค่ะขอมือค่ะช่วยกันนับ
กี่ปีคะ
อ๋อขอทั้งหมดเลยนะ
น่า10 ปี
โอ๊ยตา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 ย
<laughs> เลยอายุแล้วนะคะ
โอ้
รู้อายุเลย
ก็ประมาณเกือบ10 ปี
โอ
โอ้ถือว่านาน้มาก
นะคะ
ยาวนาน
ใช่
ตอนได้อยากรู้ว่าพี่ปูไป
มาก
จับธุรกิจตรงนี้มาได้ยังไงเกี่ยวกับการทำสปาไปเห็นมาจากประเทศไหนอะไรยังไงอะคะ
แรกๆต้องบอกว่า ครูพักลักจำ
อ๋ออันนี้เลย
นิสัยเดียวกัน
ขโมยเขา
สำคัญ
เลยอะ
มาจากยุโรปนะคะ
สำคัญมาก
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าหลังจากนั้นมาก็ถาม ผู้เชี่ยวชาญถาม SA มาบ้างอะไรบ้างเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เวลาเปิดเรียนจริงจังเมืองนอกไม่ค่อยมีนะคะหรือเขาจะไม่เหมือนคนไทย
อืมค่ะ
คนไทยนี่สอนแบ่งปันความรู้เมืองนอกนี่แฟรนไชส์ขายขาย
อืม ค่ะ อ๋อ
ขาย
ขายมานะ
ทำเป็นธุรกิจ
เท่านั้น
สนับสนุนคนไทยนะเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ปั๊บเนี่ยเราก็มาฝึกฝึกฝึกจนวันหนึ่งที่เราเป็นผ่านกระเป๋ามากมายเราถ่ายทอดความรู้ให้คนไทยด้วยกัน
อ๋
ค่ะ
เท่านั้น
อ
นะทุกวันนี้คนไทยถึงมีอาชีพ
เขาถึงเรียกว่าเป็นเจ้า แรกๆของประเทศไทย
ได้ค่ะ
ที่นำการสอนเกี่ยวกับการสปากระเป๋ามา
ทุกวันนี้เรามีกลุ่มสปาอยู่ในชมรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนอก
อ๋อ
ก็มั่นใจ
ชมรมเราก็ยังให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นมิตรต่อกันนะคะทางค้าขายใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นก็ดีเลยเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ทั้งเรื่องของกระเป๋าไม่เป็นของก๊อปแน่นอนแล้วก็เรื่องของสปาเอามาเข้าสปาที่นี่เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ออกมาเนี่ยได้กระเป๋าเหมือนกระเป๋าใหม่ไม่ใช่สปาแล้วเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ ใช่ ปลอดภัย
<laughs> อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เก่าแล้วอย่าทิ้งมาสปาได้
ค่ะ ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แล้ว
ราคามิตรภาพด้วยนะคะ
ราคาที่ภาพ
ใช่สามารถทำแล้วทำได้อีกทำเรื่อยๆ
มันดีตรงนี้แหละค่ะ
อ่า ครับผม
ออมลงสมัครเลยไหมคะ
อ่า
ไม่สมัครเลือกตั้งนะคะสมัครเรียน
เออ ลง สมัครเรียนโอเค
ค่ะลงสมัครเรียน
น่าสนใจทีนี้ถ้าอยากจะสมัครเรียนแบบนี้ทำไงอะคะพี่ปู
สมัครเรียนก็เข้ามาติดต่อได้ของลักษณะที่ผู้สอนจะเป็นลักษณะตัวต่อตัว
ค่ะ
เราเน้น
อ๋อ
งานคุณภาพออกไปแต่อย่างที่ปูบอกว่า
อืมค่ะ
วันนี้กับคุณเอมมี่ที่คุยนี้ ทั่วประเทศไทยมีที่สอน
มีหมด
อ๋อมีหมด
อยู่นะคะเราต้องศึกษาข้อมูล
คือไม่จำเป็นว่าอยู่เชียงใหม่ต้องบินมา
ไม่อ๋อ
ใช่ศึกษาข้อมูลแล้วก็เรื่องของราคาแล้วก็หน้าร้านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะศึกษาข้อมูลจะได้ไม่โดนหลอกนะ
ให้ดี
ใช่
คะ
โอเค
เข้าไปในชมรมได้ไหมคะสอบถามว่ามีที่ไหนบางคนไม่รู้จริงๆช่วยแนะนำให้หน่อยนะแบบ
ยินดีค่ะ ยินดี ยินดี
ประมาณว่าอ่ะเอมมี่อยากเรียนสปาก็ช่วยแนะนำไปชมรมได้เลย
อย่างนี้เดี๋ยวผมบอกให้
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงเดีย
นะครับ ถ้าแบบอยากเรียนปั๊บต้องเริ่มต้นก่อนให้รู้จักทุกแบรนด์ก่อน
อ๋
ค่ะ
รู้จักทุกแบรนด์ผมแนะนำว่ารู้จักชื่อรุ่น
อ อื
รู้จักอุปกรณ์รู้จักว่าไอ้ตรงนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกอะไรก่อน
ม อ๋อ
พอรู้เสร็จเรียบร้อยปั๊บรู้ราคารู้ราคาของจริง ว่าประมาณเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเวลาเรามาต่อยอดในการเรียนจะได้รู้เวลาครูสอนเนี่ยจะง่ายในการ control ในการว่าเอออันนี้กระเป๋ารุ่นนี้นะเป็นหนังอะไรลักษณะหนังไหนคือศึกษาก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาเรียนและจะง่ายในการเรียนรู้นะครับ
อ๋อ อ๋อควรจะมีความรู้มาสักนิดนึง
ค่ะ
ใช่ก็คือเรา
ใช
ไม่ใช่แบบ
ต้องศึก่ษาก่อนศึกษาก่อนคือโต๊ะหนึ่งคือใจรักก่อน
ค่ะ
ใจรักก่อนในเรื่องแบรนด์เนม
อ๋อ
ถือว่าวันนี้เราได้อะไรหลายอย่างมากทั้งการสปา
ครับผม ครับผม
ใช
กระเป๋าการเกี่ยวกับของก๊อปของแท้เทคนิคข้อคิดต่างๆงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้พี่ปูแล้วก็พี่เอฟนะคะฝากถึงสาวกแบรนด์เนมทุกคน่
่ ใช ว่า
สักนิดหนึ่ง
ครับผมพี่ปู
พี่ปูก่อนเลยก็ได้ค่ะ
<laughs> เชิญเลยค่ะ
<laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะจุดประสงค์ในการตั้งชมรมแบรนด์เนมก็อยากจะให้ทุกคนหันมาซื้อขายของแท้นะคะแล้วก็ราคาก็อย่างที่บอกไม่ต่างกันแถมยัง นอกจากนั้นยังเอาไปขายในตลาดได้มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะแล้วก็ไม่เราไม่สนับสนุนสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ฝากไว้เท่านี้เท่านั้นนะคะ
สำคัญมากค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ อยากจะฝากไว้ว่าถ้าสมมติเนี่ยรักกระเป๋าเราก็แล้วรักกระเป๋าแล้วกระเป๋าก็จะทำเงินให้เราแล้วเราก็จะมีความสุขกับกระเป๋าแค่นี้ครับ
โอเค
ค่ะวันนี้เอมมี่และก็น้องออมนะคะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากขอขอบคุณท่านประธานชมรมค่ะพี่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปูค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เอฟด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะได้ความรู้ในวันนี้
น่ารักมากแต่ตอนนี้กระเป๋าของเราเนี่ยเงินยังเหลือใช่ไหม
โอ้โห
ยังเหลือไหมพี่เอมี่
เต็มเต็มค่ะเต็ม
เต็มเต็มช็อปต่อไหม
ได้เลยได้เลย
จัดไปมีแถวนี้แบบมีร้านที่น่าสนใจหรือว่าร้านของชมรมแนะนำไหมคะพี่ปู
มีค่ะมีค่ะเหลือกันกี่ล้านคะ
อู้ยเหลือเยอะ10-20 ล้าน
คือว่า
10-20
เนี่ยนะ
ของน้องออมนะของน้องออมค่ะ
ล้านสบายเลย งั้นเดี๋ยวพาไปละลายเงินที่สยาม
โอ้ละลายเงินไม่ใช่ละลายทรัพย์ไม่ใช่ละลายทรัพย์นะคะ
สยามเป็นสมาชิกชมรม ไม่ใช่ละลายเงิน
ละลายเงินที่สยามโอ
ละลายเงินในกระเป๋าเลย
ละลายเงินในกระเป๋าเลย
้ย
ดีงาม
สัก20 ล้านนะ
ไม่ได้
ได้ค่ะไปเป็นเด็กหยามกันดี
วันนี้นะ
ค่ะไม่
กว่า
เดี๋ยวไปสยาม
ได้ไปสยามมานาน
โอเค
เป็นสมาชิกชมรมด้วยมี
เดี๋ยวให้พี่ปู
ได้
ป้ายโลโก้ด้วย
โอ้โห
พาไป
โอเค
พาไป
งั้นคราวหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย